สวัสดีค่ะนักเรียนใน EP ที่ 3 นี้เราจะมาเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนครูจะให้เวลานักเรียนได้เตรียมสมุดกับปากกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ได้ดีนั้น นักเรียนจะต้องเขียนและคิดตามไปด้วยนะคะ จึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้เตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ จาก EP ที่ 2 นะคะ นอกจากฟังก์ชันไซน์และโคไซน์แล้ว ยังมีฟังก์ชันตรีโกณมิติที่สำคัญอีกหลายฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชัน tangent นะคะ เขียนแทนด้วย tan ค่ะ ฟังก์ชัน secant นะคะ เขียนแทนด้วย sec ค่ะ ฟังก์ชัน cosecant นะคะ เขียนแทนด้วย cosec นะคะ หรือ csc ค่ะ ฟังก์ชัน cotangent นะคะ เขียนแทนด้วย cot ค่ะ ต่อไปเราจะศึกษาบทนิยามนะคะสำหรับจำนวนจริงทีต้าใดๆนะคะ tan ทีต้าเท่ากับ sin ทีต้าส่วน cos ทีต้าค่ะ เมื่อ cos ทีต้าไม่เท่ากับ0นะคะ sec ทีต้าเท่ากับ1ส่วน cos ทีต้าค่ะ เมื่อ cos ทีต้าไม่เท่ากับ0นะคะ cosec ทีต้าเท่ากับ1ส่วน sin ทีต้าค่ะ เมื่อ sin ทีต้าไม่เท่ากับ0ค่ะ cot ทีต้าเท่ากับ cos ทีต้าส่วน sin ทีต้านะคะ เมื่อ sin ทีต้าไม่เท่ากับ0ค่ะ ต่อไปเราจะมาทบทวนบทนิยามอีกครั้งนะคะ tan เกิดจาก sin ส่วน cos นะคะ cot เกิดจาก cos ส่วน sin ค่ะ หรือสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ1ส่วน tan ทีต้านะคะ เมื่อ tan ทีต้านะคะ ไม่เท่ากับ0ค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ cot เป็นส่วนกลับของ tan นะคะ สังเกตนะคะตัว t กับตัว t ค่ะ ต่อไปนะคะ sec เป็นส่วนกลับของ cos นะคะ cosec 2พยางค์นะคะ เป็นส่วนกลับของ sin ค่ะ เน้นนะคะ cosec 2พยางค์ค่ะ เป็นส่วนกลับของ sin นะคะ น่าจะช่วยให้นักเรียนจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ จากบทนิยามข้างต้นนะคะ จะได้ว่าโดเมนของฟังก์ชัน tan นะคะ และ sec คือเซตของจำนวนจริง ลบด้วยเซตของ x โดยที่ x เท่ากับ 2n บวก1คูณพายทั้งหมดส่วน2นะคะ เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มค่ะ ต่อไปนะคะ โดเมนของฟังก์ชัน cot นะคะ และ cosec ค่ะ คือเซตของจำนวนจริงลบด้วยเซตของ x โดยที่ x เท่ากับ n pi นะคะ เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มค่ะ ต่อไปนะคะ range ของฟังก์ชัน tan ค่ะ และ cot คือเซตของจำนวนจริงนะคะ และ range ของฟังก์ชัน sec และ cosec คือเซตของจำนวนจริง ลบด้วยเซตของ x โดยที่ลบ1น้อยกว่า x น้อยกว่า 1 นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาศึกษาตัวอย่างความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ cot ทีตาเท่ากับ 1 ส่วน tan ทีตานะคะ สังเกตตัว t กับตัว t นะคะ เมื่อ tan ทีตาไม่เท่ากับ 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ 1 บวก tan ยกกำลัง2ทีตาเท่ากับ sec ยกกำลัง2ทีตาเมื่อ cos ทีตาไม่เท่ากับ 0 นะคะ และ 1 บวก cot ทีตายกกำลัง2ทีตาเท่ากับ cosec ยกกำลัง2ทีตาเมื่อ sin ทีตาไม่เท่ากับ 0 ค่ะ จากการศึกษาข้างต้นนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเอง โดยการทำแบบฝึกหัดจากปัญหาต่อไปนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งคำตอบไปยังฟอร์มนะคะ ที่อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดจากการแก้ปัญหานี้ ที่นักเรียนเขียนลงในสมุดไปยัง Classroom ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ